เริ่มไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้กินเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ กินไม่หมด
ARNN Family ครับ เราอยู่ที่ Market Village หัวหินนะครับ วันนี้เรามากิน นี่นี่นี่ข้างหลังนี่อากะอากะ ดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ
ให้อยู่แล้วหรือเปล่า ข้างนอกเปล่าล่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เรามากินแพ็กเกจ Silver นะ เราจะสามารถกินหมูกินเนื้อได้นะเดี๋ยวเราสแกนสั่งอาหารก่อนดีกว่า เพราะเรามีเวลาอยู่ 90 นาทีนะครับ
สำหรับการสั่งอาหารก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เราแค่สแกน QR code ที่เขาเอามาให้เราที่โต๊ะนะครับ แล้วก็กดเลือกอาหารที่เราต้องการได้เลย ซึ่งในแพ็กเกจนี้ก็จะมีเนื้อเพิ่มขึ้นมาด้วยจากแพ็กเกจที่ถูกสุดนะครับ
เดี๋ยวโหดีกว่า
สั่งที่เราอยากกินด้วยหรือเปล่า กูไม่อยาก กิน เอาข้าวสวยนะ เอา กระเทียมไม่เอา ข้าวกระเทียมไม่เอาใช่ไหม
วันนี้
หมอคือ
มีสุกี้ญี่ปุ่น
เรายังไม่ได้ซุปมิโซะ
ซุปมิโซะ
ก็สั่ง ยำสาหร่าย อ๋องั้นของพ่อละมั้งกิมเจีย
ใช่
เอาของตั้งด้วยอ่ะ เพราะว่าที่สั่งเป็นถาดมา
เราจะกินกันได้เท่าไหร่
สเต็กหมูเนอะใช่ไหม
สเต็กหมู อันนี้ที่เรากินอยู่เป็นเกี๊ยวนะครับ รสชาติดีเลย อร่อย ส่วนนั้นต่อไป
เออ
อันนี้เนื้อ ผมจะลองกินแบบไม่จิ้มก่อน นุ่มมาก
เออใช่ ของลุงด้วยนะ
นุ่มเลย
ยังไม่มาไม่เป็นไรสั่งซุปด้วย
คราวนี้เราลองจิ้มน้ำจิ้มบ้างนะ
แต่ลงไม่ได้นะคะเต็ม
นุ่ม
อร่อยว่ะ
เดี๋ยวมากินเป็นอาหารชามๆมั่ง อันนี้เป็นสุกี้ญี่ปุ่นนะครับ ตักดูข้างในก็จะมีเป็นหมู แล้วก็มี เต้าหู้มาให้นะครับ ประมาณนี้นะ อ๋อ แล้วก็มีเส้นเหมือนเส้นอะไรเนี่ย เส้นหมูเส้น ลองชิมดู เหมือนคล้ายๆซุปมิโซะเหมือนกันนะ แต่ว่าจะมีพวกผักนะ แล้วก็มีหมู นุ่มๆอร่อยดี
เออกินเลยก็กินเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะลองกุ้งบ้างครับ นะ มันเซต449นะมันก็จะมีเนี่ย สั่งราเมงกับสุกี้ญี่ปุ่นเพิ่มมาได้ใช่ไหม อันนี้ผมว่ามันอร่อยดี มันแบบเป็น ราเมงที่เป็นน้ำต้มยำนะครับจัดจ้านนี่ครับคนไทยชอบ
เริ่มไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้กินเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับกินไม่หมด โคตรเยอะครับทุกคนช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจช่วยเราด้วยครับจะได้ไม่โดนปรับครับ ของที่ยังเหลืออยู่นะครับ และชมหน้าคนสั่งนะครับ สั่งแล้วไม่ดูกำลังการกินของตัวเองเลย เนี่ยนิสัย
อันนี้คืออะไรเปิ้ลสาหร่าย
อันนี้คือเราใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอ
ไปหลับเอเปิลเหมือนคาราเมลไหมนะ กลิ่นนะ ความสูง เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆค่ะ อ่ะเหรอเพราะปกติมันจะกินลำใช้กระลำใช่ไหม อิ่มแล้วเนี่ยแขก มองตา อีแก่แค่ตัวกันหมูที่เก็บ เราไปเก็บว่าเราจับน้ำจะผิด แก้วเลย อุ้ยอย่างนั้นน่าเกลียดไป อร่อยค่ะ
เราก็มาปิดคลิปกันด้วยการกินไอติมที่สวนเส้นนะครับ เบ๊ายบายครับ ARNN Family ครับ พี่ตั้ง บ๊ายบายหน่อย